ฮัลโหลสวัสดีนะคะ วันนี้นิชามานำเสนอบ้าน ไม้นะคะ นะคะ บ้านไม้รวมที่มีปนพื้นสักด้วยนะคะ นี่นะคะ พื้นสักนะคะ สวยๆกันเลยหน้าสิบสองนะคะ ยาวสี่เมตรนะคะ อันนี้ล็อกนี้จะเป็นพื้นสักนะคะ นะคะ สวยงาม ส่วนล็อกนี้จะเป็น ไม้ ล็อกนี้อาจจะเป็นไม้แดงนะคะ ไม้ตะเคียน ไม้มะม่วงป่านะคะ ไม้มะม่วงป่านะคะ ชุดนี้แล้วก็ ห้องก็จะเป็นฝา ไม้รวมนะคะ จะเป็นไม้เต็งนะคะสำหรับฝาห้องนะคะ ห้องหลังนี้มีสองห้อง นะคะ ส่วนฝาด้านนอกก็จะเป็น ไม้สักทั้งหมดนะคะ ฝาด้านนอกหน้าหกเป็นไม้สักทั้งหมดนะคะ เสาทั้งหมดหลังนี้ มีอยู่สิบเก้าต้นนะคะ เสาทั้งหมดสิบเก้าต้นไม้เต็งหน้าหกนะคะ นี่นะคะ พื้นที่กว้างยาวอยู่ที่ เก้าคูณเก้านะคะแปดสิบเอ็ดตารางเมตรนะคะ ส่วนประตูนะคะ ประตูบานเลื่อนสวยๆเลยนะคะ มีอยู่สองชุดนะคะ หลังนี้นะคะไม้สักทองนะ เป็นไม้ที่เจ้าของบ้านเขา เขา ปลูกแล้วก็ทำกันเองนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ นะคะ ไม้จะมีหลายมากๆนะคะ มีเยอะนะคะ เป็นไม้รวม เนื้อแข็งบางอันนี่แบบ ฝนตกรั่วก็อาจจะมีผุบ้างนะคะ สำหรับไม้พื้นนะคะ มีผุนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ฝาหนาสองเซนเลยนะคะ ฝาสักหนาสองเซนนะคะ หน้าหกนะคะ สวยมากๆนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ นี่นะคะ
บอกนะ
มาดูข้างนอกกันนะคะ
ขาย
อันนี้จะอยู่ระเบียงบ้านนะคะ หน้าสิบห้านะคะ นะคะ มะค่าโมงนะคะ หน้าสิบห้ามะค่าโมง ค่ะ
แต่ตรงนั้นเขาขายกัน
นี่นะคะ
ข้างถนนขายไร่ละหกหมื่นสวนตรงนั้นอะแต่ว่าอันนี้มันเข้าไปประมาณ
บานเลื่อนสองชุดสวยๆเลยนะคะหลังนี้นะคะ สวยงามนะคะ
แล้วละประมาณ
นี่นะคะ
ต้นไม้อะ
ยาวอยู่ที่
ข้ามไป
ประมาณ
สองเจ้า
สามเมตรนะคะ
ถึงแต่มันก็มีถนนเข้าไป
สามเมตรนะคะ
มันอยู่ข้างในไม่ได้อยู่ติดถนนติดถนนต้องขายหกหมื่นอะ
นี่นะคะ ฝานะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดู ข้างล่างกันนะคะ นี่นะคะ ช่วงล่างนะคะ นะคะ ช่วงล่างไม้สวยงามไม้เก่านะคะ นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มะค่าโมงนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ
ทำได้สองปี
นะคะ ช่วงล่างนะคะ
คุณขอคุณผู้ชายด้วย
พื้นตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวนิชาพาไปดู ฝารอบบ้านนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นฝารอบบ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวท่านใดสนใจก็ทักนิชามานะคะ